พิสูจน์เลยเนาะ
แม่นม่วนอื่นเฮายังคุยกันเนาะ
ได้เลยอ้าย ข้อยเฮ็ดทุกอย่างได้เพื่อผู้ชาย เพื่ออ้ายผู้เดียว
ซอย
อีหยังอ้าย
ฮักอ้ายอยู่บ่
โอ้ ก็ฮักละเนาะ
เฮ็ดให้อ้ายได้ทุกอย่างอยู่บ่
ทุกอย่างอ้าย เพื่ออ้าย เฮ็ดได้หมด แต่ว่าอ้ายติ
อ้ายมีแนวให้ซอยอยู่แล้ว
หึ
มีแนวให้
ข้อยเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างอีหลีอ้าย
ได้เบิดทุกอย่างเลย
ได้เบิดทุกอย่าง ถ้ามันสิเป็นการพิสูจน์ว่าข้อยนี่มักเจ้าอีหลี
โอ้ย นี่ล่ะ
แต่ว่าข้อยบ่เข้าใจเจ้าอยู่
อิหยังล่ะ
เป็นหยังเจ้าคือลักไปมักผู้นั้นผู้นี้ โดยเฉพาะเอื้อยเมตตา
โอ้ย
ข้อยบ่เข้าใจว่าข้อยบ่งามส่ำลาวหม่องใด
โอ้ย ซอยนี่งามกว่า
อีหลีแม่นบ่อ้าย
แม่น
แต่ว่าเจ้าก็ยังคุยลาวอยู่เด้
เออ ก็ซอยงามกว่า ซอยมาหนึ่ง
ข้อยสิพิสูจน์ให้เจ้าเห็นว่าข้อยนี่เฮ็ดทุกอย่างได้เพื่อเจ้า
โอ้
เฮ็ดได้หลายกว่าเอื้อยเมตตา ข้อยเก่งกว่าเอื้อยเมตตาอ้าย
โอ้ย อ้ายมีแนวให้เจ้าซอยอยู่แล้ว ได้ยิน
มันสิเป็นการพิสูจน์บ่ว่า
พิสูจน์เลย ถ้าซอยเฮ็ดได้นี่พิสูจน์แบบมาผู้เดียว เต็งหนึ่งผู้เดียวเลย
ข้อยอันดับหนึ่งเลยเนาะ
อันดับหนึ่ง
ข้อยเฮ็ดได้อ้าย ว่าแต่อ้ายบอกข้อย
โอ้ย
ข้อยเฮ็ดได้ทุกอย่างเลย
พอดี พอดี ไป ไปซอยก่อน
เอาเลยเนาะ พิสูจน์เลยเนาะ
แม่น ม่วนอื่นเฮายังคุยกันเนาะ
ได้เลยอ้าย ข้อยเฮ็ดทุกอย่างได้ เพื่อผู้ชาย เพื่ออ้ายผู้เดียว ใส่อ้าย พิสูจน์แนวใด
มา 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 ซอย
ซอยเจ้าแนวใดอ้าย ข้อยพร้อมทุกอย่าง
ถ้าซอยเฮ็ดได้นี่ มาอันดับหนึ่ง ผู้อื่นบ่เกี่ยว มา
เออ ข้อยต้องที่หนึ่ง
มา ซอยเฮ็ดได้อยู่แล้ว
แบบนี้บ่อ้าย
แบบนี้ละซอย
แบบนี้แม่นบ่
พร้อมแล้วบ่ซอย
พร้อมอ้าย
พร้อมแล้ว
พร้อม ข้อยพร้อมพิสูจน์
เอา เอาเด้อ อ้ายสิไปอยู่ข้างหลังนะ
ได้เลยอ้าย
อ้ายสิไปให้กำลังใจข้างหลัง
ได้อ้าย
เอาเต็มที่
เต็มที่เลย
อันดับหนึ่งอยู่กับเจ้าผู้เดียว
เอา ข้อยต้องเฮ็ดได้ เพื่อคนที่ข้อยฮัก
ไปเลยซอย ไปเลย
อ้าย
ไป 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 แฮงๆ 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 ซอย แฮงๆ
ข้อยสิเฮ็ดเพื่อเจ้าอ้าย
ไป ไป ไป
ข้อยต้องเอาไม้ขอดอันนี้ไปเผาถ่านให้ได้
เอาไปให้ได้ พุ้นละเตาถ่านอยู่ใกล้ๆ แล้ว บ่ไกล บ่ไกล
ใกล้สิฮอดแล้วบ่อ้าย
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
โอ้ย เพื่อความฮัก ข้อยเฮ็ดได้
ไปเลย
อ้าย
ไป
ฮอดแล้วนะอ้าย
ไปแล้ว เริ่มไปแล้ว
โอ้ อ้าย
ฮะ
โอ้ ความฮักครั้งนี้สั่งยิ่งใหญ่เอาเหลือ
โอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วเด้อซอย
ข้อยบ่ไหวแล้ว
ฮะ
ข้อยไปบ่ได้แล้วอ้าย
เอา เจ้าสิได้ที่หนึ่งได้จังได๋ล่ะบาดนี้
เตาเจ้าคืออยู่ไกลแท้
เอา บ่ไกลดอก สองร้อยกิโล
โอ้ ข้อยยอมแพ้
ฮะ
ข้อยยอมแพ้
เอา
ข้อยบ่ค่อยเป็นที่หนึ่งดอก
แน่ เอาที่สองคือเก่าอีก
ที่สองก็ได้ ข้อยเมื่อย
โอ้ย
โอ้ย
บ่อีกบ่จักอึด
บ่ บ่ ข้อยยอมแพ้แล้ว
โอ้ย
โอ้ย จังแฮงเด้อ ไอ้ผู้จัน